นับเวลาต่อจากนี้ไป ประเทศไทยเราจะได้มีผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากสถาบันการวิจัย ซึ่งนำเอาน้ำยางเป็นองค์ประกอบสำคัญ และผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนี้จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวมาฟังครับ
เป็นไงครับ ถือว่าเป็นข่าวดีหรือเปล่า <laughs> ก็คือนะครับ ตามข่าวรายงานว่า มีสถาบันนะการวิจัยความงามนะอาหารเสริมนะซึ่งมีสารตั้งต้นเป็นน้ำยางครับนะก็คือหน่วยงานวิจัยนะก็บอกว่า การวิจัยพบว่าในน้ำยางพาราเนี่ยครับสามารถจะนำไปทำเป็นอะไรครับเป็นเซรั่มก็ได้นะแล้วก็ไปเป็นคือพูดง่ายๆว่าเป็นสารตั้งต้นในการที่จะทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงามแล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ ซึ่งในการวิจัยเนี่ยก็พบว่ามันมีประโยชน์ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ แล้วก็ดีนะฮะทีนี้เป็นไงครับพอข่าวแบบนี้มานะก็อย่าลืมนะครับว่าสารตั้งต้นเนี่ยมันต้องมาจากวัตถุดิบก็คือน้ำยางครับ เดี๋ยวหลายคนบอกเอาน้ำยางไปทาหน้า <laughs> เดี๋ยวได้กินน้ำยางกันไม่ใช่นะก็คือในระบบของคือการเขาเรียกว่าในห้องปฏิบัติการทดลองนะเขาก็จะตรวจลึกลงไปถึงระดับชีวโมเลกุลนะครับนะก็จะไปพบขององค์ประกอบนะของการที่จะนำมาใช้ทำเป็นผลิตภัณฑ์ ทีนี้ลักษณะของน้ำยางหรือว่าสวนยางแปลงยางที่จะนำไปสกัดเป็นสิ่งของเหล่านี้ครับ มันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างหรือว่าเป็นสวนยางแบบไหนยังไงนะครับ ก็เราก็ต้องติดตามดูกันนะครับ แต่ที่แน่ๆนะก็คือคนที่ทำอยู่ในเชิงของวนเกษตร ผมคิดว่านะก็คงจะได้เปรียบเรื่องนี้แล้วล่ะครับ <laughs> วนเกษตรก็คือทำสวนยางในเชิงก็เรียกว่าเชิงชีวภาพพี่น้องครับนะก็คือไม่ใช้สารเคมีต่างๆเยอะแยะนะหรือไม่ใช้เลยนะวนเกษตรคือไม่ใช้เลยดีกว่า มันก็จะได้น้ำยางวัตถุดิบนะที่ปลอดจากเคมีตกค้างอะไรประมาณนี้ครับนะอันนี้คือที่ผมคิดนะครับ เพราะว่าในกระบวนการสกัดหรือว่าในกระบวนการที่เขาจะนำไป สกัดมาเป็นชีวโมเลกุลอะไรต่างๆเหล่านี้เขา ก็มีองค์ประกอบอะไรบ้างอันนี้เราก็ต้องศึกษาข้อมูลดูกันไปก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการต่อยอด จากผลงานทางด้านการวิจัยของสถาบันการวิจัยครับ เนี่ยครับ จริงๆนะการวิจัยเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดไว้นะก็คือ เมืองไทยเราเนี่ยมันขาดการวิจัย ส่วนใหญ่นะถ้าพี่น้องดูนะ งานด้านวิจัยเนี่ยมันไม่ค่อยมี <laughs> โดยเฉพาะเอา วัตถุดิบ ที่พี่น้องประชาชนนะทำกันเป็นอาชีพอยู่แล้วนี่แหละ นำมาวิจัยต่อยอดเพื่อพัฒนาไปนะมันไม่ค่อยมีนะที่ผ่านมาสมัยก่อนไม่ค่อยมีครับ เพราะว่าการวิจัยเนี่ยคือมันต้องใช้ต้นทุนนะแน่นอนอยู่แล้วครับมันต้องใช้ทุน ทีนี้ครับต้นทุนเนี่ยมันก็จะมาจาก2แหล่งไงครับ แหล่งที่1ก็คือ ภาครัฐนะครับ แหล่งที่2ก็ อาจจะเป็นเอกชนนะครับ ทีนี้บ้านเมืองไทยเราเนี่ยถือว่ามีนักวิจัยนะถือว่า ระดับ ศาสตราจารย์หัวกะทิเนี่ยเยอะนะผมจะบอกให้นะเยอะนะเยอะ <laughs> ในวันเราเนี่ยมีเยอะ แต่นี่ครับ ถึงจะมีระดับหัวกะทิเยอะนะ แต่ถ้าไม่มีเครื่องกันนะหรือไม่มีใครไปบีบไปคั้นในหัวกะทิเนี่ยมันออกมานะ มันก็ ไม่มีประโยชน์นะครับ <laughs> นะคือไม่มีประโยชน์สำหรับ ชิ้นงานทั่วไปนะ เพราะว่าเราไม่ได้รับการสนับสนุนนะจากภาครัฐ อันเนี้ย พี่น้องสามารถจะย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ จริงๆแล้วนะงานด้านวิจัยเรื่องของน้ำยางเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมคิดว่าผมเคยได้ยินนะ เมื่อนานมาแล้วนะครับ เมื่อนานมาแล้วนะผมเคยได้ยินนะแต่จู่ๆมันก็หายเงียบไปนะครับ สาเหตุที่มันหายเงียบไปนะก็เพราะว่าเหตุการณ์ อย่างเนี้ยครับนะ พอเริ่มที่จะมี ชิ้นงานขึ้นมาเนี่ยก็เกิด เหตุนะเกิดเหตุไม่คาดฝันทางการเมืองบ้างทางอะไรบ้างเนี่ยครับนะ ทีนี้ถ้าเราไปดูเอกชนนะ แน่นอนครับเอกชนเนี่ย เขาก็จะไม่กล้าลงทุนนะแต่ว่า ทางการเมืองของเรามันไม่มั่นคง <laughs> นะมันก็ไม่ค่อยกล้ากันนะครับ ทีนี้ครับ ลักษณะการวิจัยเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาใช้ทุนใช้เวลาในการวิจัยอยู่นะครับ การที่เขาวิจัยออกมานะพบ สารชีวโมเลกุลใน น้ำยางเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการวิจัยอยู่ได้สักพักแล้วล่ะครับนะ ก่อนหน้านี้ ก่อนที่ จะนำมาประกาศนะครับ เราได้ข่าวว่าเขาจะไปจด สิทธิบัตรนะครับนะ ไม่แน่นะก็อาจจะไปจดแล้วนะครับนะเพราะว่าผมก็เพิ่งจะเห็นข่าวนะครับก็นำมา โหนข่าวเล่าเรื่องให้พี่น้องฟังนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นข่าวดีหรือว่านิมิตหมายที่ดีนะประมาณนี้นะครับสำหรับ พี่น้องชาวสวนยางนะครับเพราะฉะนั้นครับใครที่กำลังปลูกยางนะ ยางกำลังเล็กๆอยู่นะหรือว่าที่เบิกหน้าเบิกอะไรก็แล้วก็ ดูแลดีๆครับ <laughs> โอ้โหดูแลรักษาดีๆหลายคนบอกก็ดูดีอยู่นี่แหละ <laughs> นะ แล้วก็ อาจจะเราทำในเชิงวนเกษตรครับ วนเกษตรนะมันก็คือการที่เราปลูก ต้นไม้ปลูกอะไรในสวนยางเนี่ยครับนะ ก็คือเหมือนกับปล่อยให้ธรรมชาติ เขาดูแลกันเองนะหลายคนบอกปล่อยสวนรกเลย <laughs> มันก็ ไม่ได้รกแบบรก หญ้าแบบรกร้างนะมันไม่ได้รกแบบนั้นนะครับมันก็คือรกอาจจะมีต้นไม้ นานาชนิดที่เราปลูกกันไว้นะครับนะ ก็ เราก็จัดตรงจัดแนวให้มันเป็นสัดส่วนนะครับนะ ทีนี้เราก็อาจจะลดสารเคมีอะไรลงอย่างนี้ครับนะ เพราะว่าแน่นอนครับผลิตภัณฑ์ที่จะเอาไปใช้ในระดับชีวโมเลกุลเนี่ย มันก็ต้องมีการสกัดมีสกัด แล้วก็อาจจะต้องใช้สารตั้งต้นที่เป็นน้ำยาง ที่มันบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ก็คือ ปลอดจาก พวกเคมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่คนว่าที่จริงน่าเกิดนานแล้ว ที่จริงก็มันมีนานแล้วพี่น้องเอ้ยนะนี่ผมบอกตรงผมเคยได้ก้าวแวบๆแวบๆมาก่อนนานมา ก่อนผมทำ YouTube แล้วนะครับ ตึงกันแล้วมันเงียบไปแล้ว เหตุผลก็มาจาก การเมือง
Oh no.
ว่า สถาบันวิจัยหลักๆเนี่ยก็ต้องอาศัยงบประมาณ เนี่ยครับนะ ทีนี้วันนี้บางทีมันอาจจะมี กลุ่มคนไม่หรือว่าต้นทุนหรือว่าอะไรกันนะก็เลยตุ่มทุนวิจัยกัน ต่อยอดกันไปได้ไหมน้องครับเห็นไหม เนี่ยครับคนเรานะ คือถ้า คนเก่าๆ คนเก่าๆที่เขาดีนะพี่น้องนะ เรากาหลักจ้าก็ไว้เลย <laughs> แต่ในขณะเดียวกันพี่น้องครับเราก็ต้อง กว่าหน้า คนไม่คนรุ่นไม่เนี่ยที่เขามีความรู้ความสามารถนะพี่น้องนะหลากหลายกันเนี่ยครับนะ ที่ไงคนที่ว่าเป็นคนเก่าทำปิดแล้วปิดแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำซ้ำซ้ำอยู่แบบนั้นอันนี้ โบกมือโบกมือ <laughs> เอาละครับ ก่อนที่ เราจะไปพาดพิงทางการเมืองจนเกิดดราม่าโอ้โห ดึงจากกลับมานะและนี่ก็คือเรื่องราวนะครับของที่ผม มาโหนข่าวเล่าเรื่องให้พี่น้องฟังเอาละครับ เรื่องราวต่างๆนะเราก็จับตามองกันต่อไป อย่างน้อยนะเราก็มีเขาเรียกความหวังเล็กๆอยู่ในใจว่าผลิตภัณฑ์น้ำยางเนี่ย มันก็ถือว่าเข้าสู่เทคโนโลยีนะที่จะนำไปทำสินค้าที่มีความ เลิศหรูอะไรก็ว่ากันไปครับ ก่อนจากกันคลิปนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ไก่กองหินหลาพี่ผมนะนี่คืออาชีพเสริมครับ พี่น้องหลายคนอาจจะทำคลิปกับไก่ไม่ไร้ไส้นะไม่ไร้ไส้ นะแต่ก็ เก้าอี้แคมปิ้งพี่น้องครับนะมีไม้สักตัวเก้าอี้ตัวนะครับ พาไปนั่งทำคลิปแรงเจ้าเช่าเจ้าเช่ากันนะ สักตัวกันครับซึ่งกานี่คือหมวก นี่ก็เรียกว่าเป็นหมวก หมวก วินเทจไม่รู้นะแต่ว่าช่วยและหมวกนี้กับน้ำไม่ก่อยมีใกล้ในท้องตลาด <laughs> พี่น้องสนใจ กดดูสินค้าที่ผมปักตะกร้าไว้พี่น้องแล้วนะครับ โอเคครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วพบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและเพลย์ลิสต์เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ